ก็ยาตูมาสองลูก
เอาค่ะให้เพื่อน
วันนี้เราจะมา
อันนี้แล้วก็ เอ๊ะ
มะเขือกันนะคะ แล้วเราก็จะมีอุปกรณ์เก็บมะเขือคืออะไรบ้าง นี่นะ คุณแม่มีตะกร้านะคะ แล้วก็มีกรรไกรนะ แล้วส่วนน้องมารินมี
ทำหนูก็เป็นกล่องแล้วก็ใส่
ใส่อะไร ใส่มะเขือจิ๋วหรอ
ใช่
เอาไว้ใส่ เอาไว้ใส่น้ำ แล้วก็รดน้ำนะ เดี๋ยวเราไปเก็บมะเขือกันเลยนะคะ
โอ้โห
ไหน
โอ้ โอ้โห
ไหน หาลูกใหญ่ๆสิ
นี่ นี่ลูกไหลๆอันนี้ไหลมากอ่ะ
มีลูกใหญ่ๆหรอ เอาลูกใหญ่ๆกี่ลูกดี
หนูลูกเดี๋ยวนะ
เดี๋ยววันนี้น้องมารีจะตัดผักไปแจกเพื่อนบ้านนะคะ
มีสีม่วงด้วยนะ
เดี๋ยวเนาะ
เก็บสีม่วงงานกล่องไว้แล้วเราไม่ได้เก็บสีม่วงกันเลย
ไหนสีม่วง สีม่วงออกแล้วเหรอลูก ไหนพาแม่ไปดูซิ ไหนเราไปดูกันเลย พาเพื่อนๆไปดูหน่อย
กุ้งกุ้ง
สีม่วง ก้มดูนะ โอ้โห โอ้ my god โอ้ย สีม่วงเยอะจังเลยออกแล้ว
โอ้ย แหลก
เฮ้ย เดี๋ยว ต้นนี้ล่ะ ต้นนี้ล่ะ ว้าว ต้นนี้ก็ออกนู่น
นี่อ่ะนี่นะคะมีสองลูกอะต้นไหนอ่ะ
ต้นนู้นก็ออกนะเพื่อนๆ โอ้โห
มีสองลูกนะ
นี่สีม่วง
มาดูในห้องแม่
สีม่วงเพิ่งออก
อันนี้ลู กอันนี้พี่สาวอันนี้ลูก ทุกคนนี่ก็ลูกเราไม่ออกเลยนะเนี่ย
โอ้โห มะเขือยาวมีพี่สาวด้วยนะคะทุกคน
นี่ก็ลูก
ใช่นี่นะ
โอ้คนจะได้รู้ว่า
นี่ก็จะมี
บ้านเราจะมีอันนี้ได้
มีกะเพราแซมอยู่ด้วยนะ นี่มะเขือ มะเขือสีเขียว มะเขือยาวสีเขียว ที่น้องมารินปลูก ปลูกเองใช่ไหมคะ แล้วก็รดน้ำ รดน้ำเองทุกวันเลย เป็นกิจกรรมที่ให้น้องทำ ตอนเช้าๆนะคะ นี่
ตอนเช้าหนูมารดน้ำ
อ่า ใช่ ตอนเช้าหนูมารดน้ำบ่อยๆ
บ่อย
นี่นะ โหออกลูกเยอะมาก
ตอนน้ำไม่ได้มืดจนมืดหนูก็
เราก็ซื้อมะเขือตามร้านขายผักธรรมดานี่แหละเพื่อนๆ
ให้พ่อไปลุก ก่อนให้มันโตโต
แล้วเราก็มา ใช่แล้วเราก็มาปลูกลงกระถาง
ก่อน
แล้วก็ใส่ปุ๋ยธรรมดานะ
แล้ว ก็นั่งรอว่า
โอเค มารินจับเร็ว จับ จับเดี๋ยวมันจะร่วง ระวังมันร่วงนะ หนึ่ง สอง นับด้วย
หนึ่งสองสาม
เอา นี่ ให้เพื่อนๆดูหน่อย
นี่
เอาไปให้เพื่อนๆดูหน่อย นี่นะคะ
อืม
โอเค ใส่ในไหน
อืม
ใส่ตะกร้าไว้นะคะ
แล้วก็ของแม่นุ้ยนะ
ใส่ตะกร้าของแม่นุ้ยนะ โอเค ไปเลือกอีกลูกหนึ่ง ลูกนี้ได้ไหมคะ
อื
ไหนโอ้
เรียงกา
ตีลังกาเลยนะโอเคอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะอามาใส่ตะกร้าค่ะ
เอ๊ะ นี่
อ่า
มันคือแบบ
โอเคค่ะนี่นะสองลูกแล้วนะเพื่อนๆนี่นะ หนึ่งลูก
หอยเขี้ยวอ่ะเขี้ยว
สองลูก
หอยเขี้ยว
มันเคี่ยวเหรอเคี่ยวยังไงทำให้เพื่อนๆดูดิไหน หันไปหาเพื่อนๆให้เพื่อนเลย ร้อนแล้วอ่ะ โอ้โหมันจะมีต้นกะเพราแซมมาด้วยนะเพื่อนๆนี่ที่แม่น้อยปลูก
อันนี้อ่ะน้อยรถมานานแล้วเนี่ยลูกไก่เลย
อ๋อโอ้ รดมานานแล้วก็เลยลูกใหญ่มารินจับนะเดี๋ยวแม่นุ้ยตัดให้ อือโอ้โหร่วงเลยมันหนักมันใหญ่มาก โอเคไหนเพื่อน
น่าเกิน
อะไรนะหนักเกิน
เลย
ไหนตะกร้า
ไปเลยต้นน้ำพริกมา
อ๋อหนูไปรดพริกมาเหรอคะ โอเคค่ะ นี่นะคะ นอกจากเราปลูกมะเขือยาวแล้วเราก็ปลูกสะระแหน่นะคะแล้วก็พริกนะคะ นี่พริกก็เริ่มออกลูกแล้วนะ นี่ต้นนี้ มีประมาณสี่ห้าต้นนะเราไม่ได้ปลูกเยอะมากพื้นที่จำกัดนะคะ นี่ก็จะมีพริกขี้หนูด้วย แล้วก็มีนี่ผักเพื่อสุขภาพของเรานะคะ watercress นะคะ นี่ผักเนี่ยคุณแม่ก็ชอบทานแล้วก็มีกะเพรา มีโหระพานะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเราตัดมาแล้วนี่เลยมันคืออะไรคะที่เราตัดมา อ่ะ เราตัดมาห้าลูกนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปแจกพี่ๆกันนะคะเดี๋ยวใครจะขับรถไปแจกนะเดี๋ยวให้มารินขับรถไปแจกนี่พี่ใบหม่อนตื่นแล้ว
ไม่ไว้จะกินฮะ นะ
อ่ะ
พี่อ่อนอะไร
โอเค เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปปลูกดูนะคะนี่ไปปลูกดูนะคะ
ลาเขียเหรอ เราไม่ใช่ลาแสบตา
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวน้องมารินใส่ถุงแล้วก็ไปแจกคุณลุงไป ใส่ไปได้เลยค่ะ เอาหูเอาตูดลงก่อนสิคะลูกเอาตูดลงก่อน รู้จักตูดมะเขือไหมไหนตูดมะเขือ
นี่ไงกู
ไหนเนอนั่นแหละเอาตูดลงก่อนโอ้โห
เออ ลงอ่ะ
ล้มไม่เป็นไรค่ะอ่ะ จับจับหูหูนะขึ้นมาโอเคค่ะ ไหนสตาร์ทสตาร์ทรถยังพร้อมไหมคะ
ได้เลย พอแล้วค่ะ
ไปบุ้ม อ่าลงเลยค่ะแล้วก็เดินไปแจกนะคะ อ่าเรียกด้วยนะคะ
หมายเลขสาม
หมายเลขสามอ่าเรียกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเร็วเดินไป
สวัสดีค่ะฮัลโหลไหม
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
เอามะเขือมาให้ค่ะคุณตาเพิ่งตัด
แบ่ง ขึ้นไปแต่งตัวข้างบน
เพิ่งตัดเมื่อเช้าโอ
ครับขอบคุณครับ
เคค่ะ โอเคค่ะ อ่ะเรียกเรียกพี่ชี้ด้วย เอาค่ะเดินค่ะ เนี่ย วางให้พี่ชี้สีเหลือง โอเค ปะเดี๋ยวเข้าบ้านกัน เอาแว้นกลับบ้านเลยทีเนี้ย เอา ติดอะไร จับสองมือด้วย
สีก้อนหินหนังกระบ้าอ่ะ
อ๋อติดก้อนหิน